จะต้องมีไปปิดแบบด้วย
น้องน้องน้องนี่นี่นี่ นี่
ต้องมี
นี่ของดีเลยไปซื้อมาได้รูบิก
ของแชมป์โลก
ใช่ของแชมป์โลกดูนะหมุนไวขนาดไหน หมุนไวมาก สั่งซื้อได้
ของหนู
สั่ง
แต่วันนี้เราก็จะไม่ทำเพลงกันวันนี้
เดี๋ยว สั่งซื้อที่ Shopee นะ ดีมากหมุนไวมาก
เอาของมาตับแชมป์โลกเลยแชมป์โลกของเรา
เอาวันนี้มาเอาวันนี้มาดูนะ น้องหมุนอันนี้มาหมุนอันนี้ อันนี้อะแบบปกติดูนะ ดู อันนี้ไวมากแล้วดูอันนั้น
เดี๋ยวแต่
แต่ดูอันนี้
อันนี้คือผมเล่นนะครับ อันมาก่อน
ฝืดมาก
แต่เล่นได้แล้วจริง
แพง
เพลง
แพง
ที่จังหวะมันถูกนะ
แพงน้อง300
จริงทุกคน
จริง 300
เพลงจัดไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มฝืดมากไหนลองโชว์ดิว่าฝืดขนาดไหนลองดูอันไหนไวกว่า นี่ดู
อีกอย่างอันนี้ติดขัดมากเลยนะครับ ตัวจับเวลาให้ดูเนี่ย
โอ้ นี่นี่ดูลายเป็นลายแบบนี้นี่แบบนี้นะแบบนี้
จับเวลานั้น
ซื้อได้แบบนี้นะแบบนี้แบบนี้เลย
เที่ย จัดเวลา จับเวลาหมุน
ไวมากอะ ไวมาก ไวมากโอ้ 0.0. เอ้ย 00.00.1 เฮ้ยไม่ใช่ 00.00.01 โหไวมากจริง ไวมากอะอยากดูใช่ไหม ไม่ดีกว่าเพราะมันไวมากอะก็ไวแบบไวมากซื้อได้ เลย นะ แต่ไม่ได้ซื้อที่นี่นะ Shopee นะครับ นี่เป็นลายแบบนี้ หน้าตาก็เป็นแบบนี้กล่อง แบบนี้ นี่ข้างกลางตูดมันนี่ข้างบนมัน นี่ข้างบนนะแต่ไม่ได้ปิดฝา
ทุกคนครับคุ้มมากครับมาแบบเดียวรอแค่แบบเดียวเลยครับ
ใช่คุ้มของคุ้มอ่ะ คุ้มมาก ไม่งั้นคลิปนี้จบแค่นี้